แม่รู้ไหมผมอ่ะต้องทำเองทุกอย่างผมไม่ได้เรียนเหมือนเพื่อนเพราะแม่ไม่มีเงินผมต้องออกมาทำงานหาเงินเองไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นพ่อแม่เขาอ่ะส่งจบมหาลัยดังๆมีงานทำดีๆกันทั้งนั้นอ่ะแล้วผมอ่ะมีแม่เป็นภาระแบบเนี้ยมันน่าสมเพชไหมล่ะ
หนุ่มกินข้าวลูก
ไม่กินไม่หิว
กินสักหน่อยเถอะลูก
ไม่ต้องมายุ่งก็บอกแล้วไงไม่หิวทำเองกินเองไปสิ
จะไปไหนล่ะลูก
จะไปไหนก็เรื่องของผมผมบอกแล้วไม่ต้องมายุ่งแค่เนี้ยเป็นภาระให้ผมมากพออยู่ละอยู่บ้านวันๆอ่ะทำอะไรบ้างฮะเนี่ยผมต้องออกไปทำงานหาเงินทุกวัน หาเช้ากินข้าวเพราะว่าใครฮะผมไม่อยากจะพูดถ้าพูดอ่ะวันนี้ไม่จบแน่ไม่ต้องมายุ่งกับผมอีกนะ
เดี๋ยวสิลูก อ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอ กับข้าวอยู่ในตู้เย็นนะ
กินก๋วยเตี๋ยวมาละ ไม่กินหรอกของเหลือแล้วใส่ตู้เย็นไว้ทำไมฮะมันเหม็นเสียแล้วก็ไม่รู้ทำอะไรไม่คิดอีกละ
ไม่เสียหรอกลูก
เออแล้วแต่แม่เถอะจะทำอะไรก็ทำเห็นหน้าเรารำคาญ
ทำไมลูกพูดกับแม่แบบนี้ล่ะ
ก็ผมไม่อยากมีแม่แบบนี้ไง นี่แม่วันนี้ผมซื้ออาหารมาเยอะแยะเลยนะเนี่ยดูสิของโปรดแม่ทั้งนั้นเลยเนี่ย ร้านป้าดวงหน้าปากซอยเลย ตำขนุนอะเขาว่าอร่อยสุดละไม่ลองชิมนะเดี๋ยวผมตักให้
จ้า
อ่ะ อร่อยไม่ลองชิมดูเลย
จ้าลูก ลูกก็กินเยอะๆนะ
ครับแม่กินเลยครับอันนี้ก็อร่อยนะอันนี้จะเป็น ยำหน่อไม้แล้วก็อันนี้จะเป็นลาบสุกนะครับแม่
จ้า
อืมอร่อยจริงๆอร่อยเหมือนเดิมเลย อร่อยปะ แม่ทำอะไรเนี่ยผมบอกแล้วไงไม่ต้องทำ
แม่ถูพื้นนิดเดียวเองลูก
อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมทำเองแม่ไม่ต้องทำหรอกไปนั่งเถอะแม่
จ้าลูก
วันนี้ทำอะไรกินครับแม่
ต้มจืดกับผักคะน้าลูก
อืมของโปรดผมเลย งั้นเดี๋ยวผมช่วยทำนะ
งั้นลูกช่วยแม่ล้างผักนะ
ได้ครับแม่ไปดูน้ำซุปเลยครับ
มากินข้าวกับแม่ไหม
กินคนเดียวไปเถอะ ไม่อยากจะเห็นหน้ารำคาญ
ทำไมลูกพูดแบบนี้กับแม่ล่ะ
จะให้ผมพูดยังไงแม่แบบเนี้ยผมไม่อยากคุยด้วยหรอกแค่หน้าก็ไม่อยากจะเห็น
แม่ผิดตรงไหนล่ะลูก
ก็ผิดตรงที่ผมอ่ะเกิดมาเป็นลูกแม่ไงแม่ไม่เคยมีอะไรดีเลยขนาดพ่ออ่ะยังหนีแม่ไป จนก็จนหนี้สินก็เยอะ สิ่งที่มีทุกวันเนี้ยก็เพราะผมทั้งนั้น
แม่ขอโทษนะลูกที่แม่เกิดมาจน
แม่รู้ไหมผมอ่ะต้องทำเองทุกอย่างผมไม่ได้เรียนเหมือนเพื่อนเพราะแม่ไม่มีเงินผมต้องออกมาทำงานหาเงินเองไม่เหมือนเพื่อนคนอื่นพ่อแม่เขาอ่ะส่งจบมหาลัยดังๆมีงานทำดีกันทั้งนั้นอ่ะแล้วผมอ่ะมีแม่เป็นภาระแบบเนี้ยมันน่าสมเพชไหมล่ะ
แม่ขอโทษนะลูก
แม่ไม่ต้องมาพูดคำขอโทษของแม่มาไร้ประโยชน์ผมไม่อยากเห็นหน้าแม่อีกแล้ว
ไม่พูดแบบนี้สิลูก
ก็เพราะแม่เป็นแบบนี้ไงพ่อถึงหนีแม่ไปไม่มีใครอยากอยู่กับแม่หรอกผมว่าเราต่างคนต่างอยู่เถอะ
และแม่จะอยู่กับใครล่ะลูก
แม่ก็อยู่คนเดียวไปเลยสิบ้านเนี่ยผมยกให้หนี้สินน่ะผมก็จ่ายให้หมดละ เนี่ย เงิน เนี่ยแล้วแม่ไม่ต้องติดต่อผมมาอีกนะผมเกลียดแม่
ลูกจะไปไหน
แม่ไม่ต้องตามผมมาเลยนะผมเกลียดแม่ได้ยินไหมผมเกลียดแม่
แกคิดดีแล้วใช่ไหมที่ทำแบบเนี้ย แม่แกคงเสียใจแย่เลยนะ ทำไมแกไม่บอกเขาไปตรงๆวะ
แบบนี้แหละ ดีที่สุดแล้ว จากเป็นอ่ะ ดีกว่าจากตาย แม่จะได้ไม่เสียใจไง
ตามใจแกละกัน แต่สักวันแม่ก็ต้องรู้อยู่ดี นี่แกอยากไปเที่ยวไหนไหมเดี๋ยวฉันพาไป
คงไม่เอาแหละ วันเนี้ย เป็นวันสุดท้ายของฉันแล้ว อีกไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ ฉันคงไม่ได้อยู่บนโลกแล้วแหละ
แกถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนี้แกยังมีฉันอยู่แกจะพูดแบบนี้ไม่ได้
ถ้าฉันไม่อยู่บนโลกนี้แล้วอ่ะ ฉันฝากดูแลแม่ด้วยนะ แกสัญญากับฉันสิ
แกนี่มันจริงๆเลย สัญญาก็ได้ ไม่ต้องพูดมากแล้ว พักผ่อน ดูทีวีกัน
ฉันขอพิงแกหน่อยสิ
อืม จำเรื่องนี้ได้ไหมที่เคยดูในโรงหนังด้วยกันอ่ะ เขามารีรันอีกรอบแล้วนะ นม เฮ้ย นม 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 แกอย่าเพิ่งไปเลยนะ นม นม ตื่นสิ นม สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้ามาหาหนุ่มเหรอลูก
หนูไม่ได้ไปหาหนุ่มหรอกค่ะ นี่ค่ะ
หนุ่มอยู่ไหนแล้วลูก
แม่ทำใจดีๆนะคะ หนุ่มเสียแล้วค่ะ
ทำไมหนุ่มทำกับแม่อย่างนี้
หนุ่มมันไม่อยากให้แม่ห่วงมัน มันไม่อยากเป็นภาระของแม่ หนูขอโทษนะคะที่ไม่ได้บอกแม่ตั้งแต่แรก แต่หนุ่มมันขอไว้จริงๆ หนูขอโทษนะคะ
โอ๊ย
เป็นไรหรือเปล่าลูก
ไม่เป็นไรครับแม่ไกลหัวใจ
มาเดี๋ยวแม่ช่วยลูก
ครับ